Bartender.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เต้เก่งมือสองนะครับ แต่ต้องขออภัยด้วยวันนี้ไม่ได้มากับเก่งนะครับ แต่ว่ามากับเจ้า เอส ยู วี ยอดนิยมหนึ่งรุ่นนะครับของคนไทยนะครับ เนื่องจากมี request มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ว่าอยากจะให้ผมทำรีวิวเจ้า Fortuner สักนิดหนึ่งผมก็เลยโอเคนะครับ ขอจัดเจ้า Fortuner สักหนึ่งคันนะครับ คัดคันสวยๆมานะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมราคานะครับคันนี้เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีละกันดูคลิปผมให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นพาไปดู body ก่อนแล้วกันนะครับ รอบคันรถค่อนข้างสวยจริงๆนะครับคันนี้บางเดิมโรงงานนะคันนะครับ สีฉ่ำแบบนี้เลยนะ สีเป็นขาวมุกนะครับ อ่ารถนะครับ จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ หากท่านใดนะครับ สะดวกที่จะเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ผมยินดีมากๆเลยนะ มาหาผมเซลเต้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ซอยเสรีไทยซอยเจ็ดสิบนะครับ วิ่งมาสุดซอยเลยนะครับ จะเจอกับเพชรยนต์นะ โอเค หรือว่าท่านใดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเอง ดูคลิปผมนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดู body รอบคันแล้วก็ภายในนะครับอ่ะหรือว่าท่านใดนะครับ อยากจะ จองหรือว่าอยากจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้ว หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์ที่เบอร์ผมก็ได้เช่นกันนะครับ ทักมาพูดคุยมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับ ประกอบธุรกิจมาแล้วมากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับ ในเรื่องของรถที่รับเข้ามานะครับ เป็นรถเกรด เอ ทุกคันนะครับ คุณภาพรถนะครับที่รับเข้ามาทั้งหมดนะ มั่นใจได้นะครับ ท่านผู้ชมมั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็โครงสร้างรถนะครับ เพราะว่ารถที่รับเข้ามาเนี่ยจะเป็นเกรด เอ ทั้งหมด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ ตัวเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะ อันนี้เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของรถเกรด เอ นะครับ ในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า รถเกรด เอ นะครับ คุณสมบัติของโครงสร้างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นผมให้ดู body แล้วเนาะรอบคันก็ สวยงามมีเสน่ห์นะครับสำหรับเจ้า Fortuner นะ ยิ่งเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ เป็นที่นิยมของคนไทยเป็นอย่างมากเลยนะตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปลง detail เลยแล้วกันด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องเลขไมล์แล้วก็ราคานะครับ รายละเอียดในการผ่อนนะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวพาไปดู body ด้านหน้านะครับ ดีไซน์ด้านหน้าก็ค่อนข้างสวยงามแบบนี้นะ อ่ะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับ ก่อนอื่นใดเลยไฟ daytime running light นะครับ แบบนี้สวยงามนะครับ เท่มากๆเลยนะครับสำหรับไฟหน้านะครับ มาเป็น บี ไอ Beam เรียบร้อยแล้วนะครับ หลอดโปรเจคเตอร์นะครับ แสงไฟสีขาวเส้นคัดคมๆนะครับ อันนี้หายห่วงนะครับ เรื่องความสว่างชัดอย่างแน่นอนนะ ด้านล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ดีไซน์โดยรวมก็ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อนข้างดูสวยงามดูหรูหรานะครับ โลโก้โตโยต้า เดิมๆโรงงาน อันบักเก็ตแบบนี้เลยนะครับอ่าไร้ริ้วรอยเลยนะ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่าหน้าตาเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวล้อสักนิดหนึ่งนะครับอ่าเรามาดูล้อกันหน่อยดีกว่า ล้อนะครับ มาเป็นสี two-tone นะดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับผม ตัวล้อนะครับมาพร้อมกับขอบ สิบแปด นะครับ สเปคยางนะ สองหกห้า นะครับ ทับ หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ อ่า สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ รัดยาง Bridgestone มาให้นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะฮะอ่า เรียกว่าพร้อมใช้งานเลยแล้วกัน ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ อ่าให้ดูดอก ดอกยังสวยคมนะครับ ใช้งานต่อได้นะครับ สวยๆเลยนะ อ่า ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ มีตกแต่งมาเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ค่อนข้างดูสวยงามนะ เมื่อตัดกับรถตัวสีขาวมุกนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยในส่วนของโครงสร้างนะครับ เห็นไหมครับ โครงสร้างสวยงามตามท้องเรื่องนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ แบบนี้ โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ รถวิ่งแค่หลักหมื่นเองนะครับ อ่า ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีขาวมุกนะ ใสๆแบบนี้เลยนะครับ ตัดกับสีดำนะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยสวยงามนะครับ ตัวมือจับประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมมาแล้วนะครับ มีใส่กันรอยตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ กุญแจเป็น keyless นะครับ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถ ที่มือจับประตูได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ อ่ากดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เส้นสายของตัวรถนะครับ ตรงแบบนี้นะครับ ตัวรถนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มอะไรต่างๆนะครับ สภาพถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับอ่าถัดมาที่ด้านบนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มีกันสาดเดิมโรงงานนะครับ ติดมากันสาดแท้นะครับ All New Fortuner แบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะ อ่า ดีไซน์โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคิ้วนะครับ ดีไซน์มาเป็นสีโครเมียมนะครับ ไล่ยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะ ค่อนข้างสวยงามนะครับสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ สองจุดสี่ วี นะ ขับสองนะครับคันนี้อ่ะให้ดูบนหลังคานะครับ หลังคาก็อาจจะมีรอยคราบขี้นงขี้นก อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ เดี๋ยวตรงนี้จัดการให้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าซื้อกับผมนะครับ เดี๋ยวมีบริการนะครับ ขัดเคลือบสีสปาภายในให้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงด้านหลังกัน เดี๋ยวผมขอแจ้งเรื่องราคาเลยแล้วกันนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์รถวิ่งมา หกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ อ่ะ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับ ปี สิบเก้า คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับ ขับสองนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ถ้าผ่อนนะครับ จะตกอยู่ประมาณงวดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีรายได้นะครับ มากกว่าค่างวดนะ ก็คือมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นสองเท่านะครับ หรือเรียกง่ายๆว่ามีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะครับ ออกรถคันนี้ได้นะครับ คนเดียวจบๆนะครับ แล้วยิ่งท่านมีเครดิตดีนะครับ ท่านผู้ชมมีเครดิตดีนะ ตรงนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ ดอกเบี้ยเบานะครับ อันนี้ติดต่อเข้ามาสอบถามปรึกษากันก่อนได้นะครับ ไม่ว่ากันนะอ่ะในส่วนของ body ด้านข้างก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ด้านท้ายต้องบอกว่าค่อนข้างสวยงามมีเสน่ห์นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ด้านบนนี้นะ รถเป็นสีขาวตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้มาแบบนี้นะ อ่า ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านท้ายสักนิดนึงนะครับ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อ่า มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ สังเกตเห็นได้ชัดนะ อันนี้นะครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้าเราจะเปิดจากบนรถก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะเปิดจากฝาท้ายก็ได้นะ อ่า ดีไซน์ด้านในนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ มีการตกแต่งนะครับ เป็นแผ่นรองพื้นเป็นหนังแบบนี้นะครับ ทั้งคันเลยนะ เข้ากับตัวเบาะเดิมที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ทำให้รถดู luxury มากๆเลยนะครับ อ่า ค่อนข้างสวยงามเลย ตรงนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ ด้านหลังพับได้ ตรงกลางก็พับได้นะครับ หากต้องการขนของก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่อย่างที่ผมแจ้งนะครับ เจ้าของเดิมมีการใส่มาให้นะครับ ตัวแผ่นรองพื้นที่เป็นหนังสีน้ำตาลนะ ค่อนข้างสวยงามดู luxury มากๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างดีกว่านะครับ ไหนๆก็เปิดท้ายมาแล้วเนาะ สังเกตเห็นได้ชัดนะครับ ตัวน็อตนะครับ เดิมนะครับ เดิมโรงงานนะครับ แบบนี้เลยนะ รอยอาร์คอะไรต่างๆนะครับ ครบแบบนี้นะครับ ไม่มีการถอดนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับ รถค่อนข้างสวยงามนะ วิ่งเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจก็โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอปิดฝาท้ายสักนิดนึงนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เป็นที่นิยมของคนไทยมากๆเลย ต้องบอกได้เลยนะครับ ว่าเจ้า Fortuner นี้ มากี่คันก็ออกไปไวจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลง detail ด้านในเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ดีไซน์นะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดสีน้ำตาลนะครับทำให้ดู luxury นะ ตรงนี้นะครับ วัสดุเป็นหนังนะ texture ดีมากๆนะครับ หนังนุ่มๆ เดิน stitching นะครับ สีขาวๆแบบนี้นะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็บวกกับเส้นโครเมียมตัดแบบนี้นะครับ ดีไซน์ก็รับกันรอบคันเลยนะ ภายใน ดีไซน์รับกันหมดเลยนะ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ดูหรูหรามากๆเลยอ่ะเดี๋ยวในส่วนของโครงสร้างประตูนะครับ ตรงนี้นะครับซิลิโคนนิ่มยังจิกเข้าแบบนี้นะครับ ถ้าจิกเข้าแบบนี้นะครับ เราสบายใจได้นะครับ ประตูเดิมไม่มีการทำสีมานะอ่ะถัดมาที่ด้านล่างนะครับ เราจะเห็นนะครับ มีรอยสปอนเมดอาร์คแบบนี้นะ อ่ะเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างถัดไปนะครับ ก็คือในส่วนของเสา A นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีน็อตของแก้มนะ น็อตแก้มยังไม่มียังไม่มีการขันนะครับ แบบนี้นะ ในส่วนของน็อตประตูนะครับอ่ะอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดผมซูมให้แบบนี้นะครับ อ่ารอยอาร์คอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ หัวน็อตอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แบบนี้นะ อ่าค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ อ่าถัดไปเดี๋ยวเรามาดูที่โครงสร้างหลักของตัวรถกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ตรงนี้นะ รอยเม็ดอาของตัวถังนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าตีลังกามานะครับ สวยๆแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ อ่า เดิมป้ายแดงมายังไง ก็เป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ อ่า สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ ตัวล็อกประตูไม่เคยมีการขันนะ ในส่วนของเสาบีนะครับ หัวน็อตเนียนๆแบบนี้ นะครับ อ่า มั่นใจได้นะครับ ในรถ รถที่เพชรยนต์รับเข้ามาเป็นเกรด เอ ทุกคันนะครับ ที่รับเข้ามานะ ผมต้องแจ้งแบบนี้นะครับ ในส่วนของเบาะมาเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แบบนี้นะ แต่ว่าไม่มี memory นะครับ เบาะไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางหกทิศทางนะครับ อ่าขออภัย สามารถปรับ ปรับตำแหน่งลงอย่างนี้ ปรับขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ปรับสูงอย่างนี้ได้นะ เห็นไหมสูงต่ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวพนักพิงนะครับ ปรับเลื่อนได้ นะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่า ถือว่า ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ถือว่าเป็นรถ luxury เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะในส่วนของแผงประตูนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าสี่บาน ออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านะสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ พับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ อ่า ถือว่าฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ถัดมาเลยที่ด้านล่างนะครับ เปิดฝาท้าย อันนี้เอาไว้เปิดฝาท้ายนะ ส่วนตรงนี้เอาไว้ล็อกนะครับ ถ้าเราปิดเนี่ย ฝาท้ายตัวปุ่มนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้า ฝาถังน้ำมันก็ประมาณนี้ รถวิ่งหกหมื่นนะครับ สังเกตอีกจุดหนึ่งนะ ดูที่แป้นคันเร่งนะครับ ไม่มีสึกนะ แป้นคันเร่งใหม่ ๆ แบบนี้นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ไม่มีกอไม้อย่างแน่นอนนะครับ อ่า ผมสังเกตเห็นมีลำโพง tweeter ตรงนี้มาให้ด้วย อ่า เดี๋ยวขอพูดถึงดีไซน์ด้านในสักนิดหนึ่งครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ หนังแบบคุณภาพค่อนข้างดี ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับ เดิน stitching สีขาวมาแบบนี้ ค่อนข้างสวยงามนะอ่าผม pan ให้ดูกว้างๆนะครับ ผมเปิดมาผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมของมันอยู่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะ เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ บวกกับเจ้าของเดิมนะครับ มีการตกแต่งนะครับ พื้นเป็นหนังแบบนี้มาทั้งคันเลยนะ ดูรับกันสวยงามมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบนรถเลยกันนะครับ อ่ะผมขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะรบกวนท่านผู้ชมนะ อ่ะในส่วนของดีไซน์ม่านวัดนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องแหละ มีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางแบบนี้มาให้นะครับ ประมาณนี้เลขไมล์ก็ หกหมื่นห้าพัน นะ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม อ่าในส่วนของพวงมาลัยนะครับ มี paddle shift มาให้นะสองฝั่งอย่างนี้นะครับ อ่า ไว้ทดเกียร์นะ ก็ประมาณนี้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ขอเริ่มจากด้านขวากันเลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ควบคุมจอนะครับ จอตรงกลางนี้นะ ตรงนี้นะครับ ไว้ปรับจอตรงกลางนี้ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ multifunction ตรงนี้นะครับ เอาไว้ควบคุมจอตัวนี้นะครับ อ่า ดีไซน์พวงมาลัยก็เป็นสีก้านสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า วัสดุนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือน เหมือนหนังนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะ ส่วนด้านบนนี่ก็จะดีไซน์เป็นลายไม้นะครับ ค่อนข้างดูหรูหรา luxury เลยนะครับ อ่า ตัวลายไม้เนี่ยก็จะรับกันไปหมดเลยนะครับ กับตรงฐานเกียร์ตรงนี้นะ ค่อนข้างสวยงาม อ่ะ เดี๋ยวขอพูดถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ มีจอ touch screen มาให้นะครับ แอร์เป็น auto นะครับ ตรงนี้แอร์ auto ค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวนะครับ อ่าขออนุญาตปรับแอร์ลงสักนิดหนึ่ง ตรงนี้นะครับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ยู เอส บี แล้วก็มี power outlet นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะดีไซน์มาเป็นบุหนังมาให้นะครับ เดอะ stitching สีขาวแบบนี้นะครับ บุหนังมาสองข้าง ค่อนข้างดูพรีเมียมเลยนะครับ แล้วก็เก๊ะด้านหน้า ตรงนี้เปิดได้นะครับ เก็บของได้ ด้านล่างนี้ก็เก็บของได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้บุหนังมาให้ด้วยนะ เห็นไหมครับ นุ่มๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างหรูหรานะครับ ให้มาค่อนข้างครบเลย ถัดมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ใส่แก้วได้นะ ดีไซน์มาเป็นลายไม้นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ soft close ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเปิดก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้เป็นลายไม้ เกียร์นะครับ เป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะมี Eco Mode นะครับ Power Mode แล้วก็ Traction Control อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวที่รองแขนค่อนข้างใหญ่เลย ผมถูกใจมากๆเลย ผมเป็นคนที่ขับรถแล้วชอบวางแขนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ สามารถวางได้สองคนเลยนะครับ แขน แล้วก็ช่องเก็บของก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราถัดขึ้นมาด้านบนกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ตรงนี้สามารถใส่ของได้นะ มีช่องใส่ของมาให้ แล้วก็วัสดุตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ เห็นไหมครับ อ่า วัสดุค่อนข้างดีเลยนะภายในนะครับ ตรงนี้มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ ตรงม่านบังแดดแล้วก็มีไฟมาให้ด้วยนะครับ ถัดมาเลยตรงนี้ช่องใส่แว่นนะครับ แล้วก็เปิดไฟต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามดูหรูหรามากนะครับ ฝั่งนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ ทั้งไฟแล้วก็กระจกถือว่าครบเครื่องมากๆเลยนะครับอ่ะดีไซน์ด้านหน้าก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ของผู้โดยสารตอนหลังกันสักนิดนึงดีกว่านะครับอ่าว่าน่านั่งไหมนั่งสบายไหมนะครับ ขออนุญาตนะครับอึ๊บอ่ะก็ดีไซน์ของแผงประตูนะครับ มีโลโก้ Fortuner อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะบุหนังมานะครับ เดิน stitching สีขาวเช่นกันนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะ ในส่วนของแผงประตูนะครับอ่ะตัวพื้นนะครับ เจ้าของเดิมใส่มาสวยงามแบบนี้เลยนะ ผมแทบไม่กล้าเหยียบเลยนะครับ ตัวเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังคุณภาพดีเช่นกันนะครับ เหมือนกับเช่นเบาะหน้าเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ตรงนี้สามารถแขวนของได้นะ มีช่องแขวนของมาให้แบบนี้นะครับ ตัวเป๋าจิงโจ้ก็ยังตึงๆอยู่นะ ไม่มีหย่อนมีย้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เหมือนกันอ่าตรงนี้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมี power outlet มาให้นะครับสองจุดนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้จะเป็นปลั๊กเลยนะครับ ดี ซี เลยนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นปลั๊กแบบ ดี ซี เลยนะครับ ด้านล่างถือว่า ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบเครื่องมากๆเลยอ่ะในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังมีแอร์มาให้ด้วยนะครับ มีแอร์สามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับอ่าถือว่าครบเครื่องมากๆเลยนะครับ ในส่วนของไฟก็มีมาให้เช่นกันนะครับ เป็น แอล อี ดี นะ อ่าดีไซน์ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ถือว่านั่งสบายนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยนะครับ อ่า ในส่วน cockpit โดยรวมก็ประมาณนี้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่ารถวิ่ง หกหมื่น โลเนี่ย สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เดินเงียบไหม smooth ไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อ่ามาเลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ในส่วนของสเปคนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับตัว สองจุดสี่ วี คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างดีกว่านะครับ ไปดูโครงสร้างกันเป็นหลักดีกว่านะครับ ว่าเดิมสวยไหมแค่ไหนนะครับอ่ะในส่วนของฝากระโปรงนะครับหัวน็อตดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ สวยงามนะครับ อยู่ครบแบบนี้เลยนะอ่าค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับซิลิโคนนิ่มจิกเข้าอยู่นะครับ แล้วก็รูกลมคมกริบแบบนี้นะ สติกเกอร์แผ่นเพจอะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบนะครับอ่าความสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะรถเดิมอย่างแน่นอนนะครับดูจากหัวน็อตได้เลยนะ แบบนี้นะครับอ่าโครงสร้างด้านใน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้รับประกันเลยนะครับเพจเดิมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวคานนะครับ ตรงสวยแบบนี้นะครับ รถเดิมนะครับ รับประกันนะครับ อ่า ให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ แห้งๆแบบนี้นะรถวิ่งหกหมื่นนะครับ ไม่มีหยดมีเยิ้มนะ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับ สองจุดสี่ วี ขับสอง ดีเซลนะ ถือว่าโดยรวมค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับสำหรับท่านใดที่มีรายได้มากกว่าค่างวด สอง เท่า หรือว่าประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามารถออกรถได้นะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์ที่เบอร์ผมนะครับ มาพูดคุยปรึกษาก่อนก็ได้เช่นกันครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่อยากดูรถรุ่นอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการนะครับ จัดรถมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ผมกับเจ้า Fortuner คันนี้หล่อๆคันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Bartender.